สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบาทินนพดิตนะฮะ ช็อตนี้ครับผมให้พี่น้องนะฮะได้รับชม ระหว่าง M6 สองหกศูนย์ แล้วก็ Hino MEGA สามร้อยยี่สิบ นะครับ จะออกจากบ่อพร้อมกันนะฮะ โดยมีสัญญาณนะครับจากทางทีมงานนะฮะ ให้สัญญาณนะครับเดี๋ยวรอนะฮะ เอาครับเนี่ย มาแล้วครับ เอาครับจับตาดูฮะมาแล้วครับ เอาครับรักคันไหนเชียร์คันไหนฮะเร่งเลยครับ MEGA ใส่มาเต็มที่แล้วฮะโอ้สองหกครับเอา MEGA เข้าวินก่อนนะฮะ นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หมดเท โอ้ M6 หมดครับซับเกียร์ใหม่ โอ้ฮีโน่ครับมันแรงดีจริง ขอบคุณนะขอบคุณยังทีมงานนะฮะที่นำเสนอช็อตเด็ดๆให้กับทาง YouTube ช่องของเรานะฮะเอาไปฝากให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ไม่ดราม่านะครับนี่คือเป็นอะไรที่สนุกๆที่เราเล่นกันประจำนะฮะของทีมวิเชียรพืชผลนะฮะเท่าแก่อยู่ไหมเท่าแก่อยู่ข้างบนครับนั่นแหละครับ นั่งอยู่ใน อ่ารีโวสี่คูณสี่นะฮะ เดี๋ยวช็อตต่อไปครับ อ๋อไม่ได้แล้วครับไม่ได้ไม่ได้จังหวะกันแล้วฮะ แหมสุดยอดครับสุดยอดเลย <laughs> สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะฮะอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับในการทำงานของทีมงานวิเชียรพืชผลนะฮะ <laughs> วันนี้ครับเป็นวันที่ เรียกว่าทำงานส่งท้ายนะฮะในปีใหม่ไทยๆนะครับสงกรานต์นะครับเราก็จะล้างรถนะฮะแล้วก็จะไหว้แม่ย่านางนะครับขอบคุณนะฮะในการเกื้อหนุนกิจการของ ทีมงานวิเชียรพืชผลนะครับ ให้มีกิจการที่มั่นคงแล้วก็ ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะฮะประกอบผลกำไร นะครับแล้วก็ ให้กับทางทีมงานนะครับ ได้รับ เงินรับทองกันเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันทุกคนฮะอยู่ดีกินดีทุกคนในทีมงานนะฮะ ดูแลกันไปครับ มีอะไรมาอวดเล่นให้เราเสมอๆนะฮะ <laughs> เอาครับนี่ตอนลงครับสองคันนี้จัดไปแล้วผมไม่มั่นใจว่ากี่รอบนะ ผมถ่ายมาจำไม่ได้ครับมีไม่น้อยกว่าสามรอบเลยฮะ ที่นี่ มีไฟกันเล็กน้อยนะฮะสนุกสนุกครับ บรรยากาศบ่อดินที่เราสัมผัสอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้ เหยียบลงนะครับไม่ใช่ผ่อนคาดไม่ใช่ปล่อยคาดนะฮะเนี่ย เหยียบลงเลยนะฮะ ทำรอบครับทำรอบวันนี้ตั้งเป้านะฮะคนละห้าสิบเที่ยวนะครับก่อนเที่ยงนะครับ ตั้งเป้าคนละห้าสิบเที่ยว โอ้จากทริปนี่เงาเงาครับไม่มีใครเล่นด้วย มาเงาเงาครับสองเจ็ด สองเจ็ดทำเรื่องไปมองฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเนี่ยขึ้นกันแบบ นิ่มๆนะแต่ฝั่งนี้นี่โอ้เหยียบส่งเหยียบส่งกันเลยฮะ หัวจิตหัวใจครับหัวจิตหัวใจมาเต็มร้อยครับมาเต็มร้อย มาเต็มร้อยสอยกันเต็มที่ฮะงานนี้ไม่มีใครยอมใครครับ เสียกลางนะฮะมาคุมเองเลยครับงานนี้ เสียกลางแห่งทีมวิเชียรพืชผลนะครับนี่ก็เท่าแก่อีกคนหนึ่งครับ นั่งบัญชาการอยู่ในรถนั่นแหละครับเมื่อกี้ให้สัญญาณนะสัญญาณบอกว่า เดี๋ยวต้องออกตัวพร้อมกันเดี๋ยวมันจะเกิดการเสียเปรียบได้เปรียบกัน <laughs> แต่ว่าฮีโน่นั้น อู้ ได้ดีจริง เอาฟังเสียง ล็อกกี้ครับล็อกกี้ เอาคลิปนี้ไม่ยาวครับพี่น้องแต่มันมาก มันมันจริงๆนี่คือ นี่คือไฟกันจริงๆเลยนะฮะ ไม่ได้ทำเล่นๆนะครับเมื่อกี้เอาจริงๆแล้วนะครับ <laughs> รีดแรงม้าของรถนี่ออกมาเต็มที่ฮะ หลายคนอาจจะหมั่นไส้อยู่ก็ได้นะฮะ <laughs> หลายคนอาจจะเกิดดราม่านะครับบอกว่ารถพัง รถทีมงานวิเชียรนี่บอกได้คำเดียวครับว่าใจถึงใจถึง ปีหน้านี่อาเฮียบอกว่าจะเปิดจะเปิดอู่ครับเปิดอู่เอง <laughs> ที่จริงที่ ที่ฐานทัพที่ หจก.วิเชียรพืชผลก็ อู่นะครับเป็นอู่รถเลยนะฮะซ่อมรถได้กันเกือบทุกคนเลยนะครับวันนั้นก็รื้อรถไถรื้อเครื่องรถสิบล้อออกมาประกอบกันเอามาใช้เดียวครับใช้เดียว รอบนี้ไม่จัดครับ ก็เลยต้องมานิ่งๆเลยหนึ่ง นี่คือขับแบบปกติปกตินะฮะ ไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> ไม่ได้โชว์แล้วฮะรอบนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันในคลิปหน้าเลยนะฮะ สวัสดีครับ